กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมเนาะ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้เป๋นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนื้อ ต้อมบ่เกยสั่งและต้อมบ่เกยกิ๋นนี่นะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ต้มยำเนื้อส่วนมากก็จะเป๋นต้มยำหมู ต้มยำทะเล แล้วก็ต้มยำหมูสับนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ต้มยำเนื้อ แล้วก็ใส่ ป๊อด พ่อแม่พี่น้อง เปิ้นใส่จิ้นตุ๋นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ต้อมก็ซื้อจิ้นตุ๋น จิ้นเปื่อย จิ้นนึ่งเข้ามาใส่มาเพิ่มแหมเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เต็มถาด พ่อแม่พี่น้องนี่ ลูกจงลูกจิ้น โอ้ย ชุดใหญ่ไฟกระพริบเนาะ ครั้งแรกเลย พ่อแม่พี่น้อง จะต้มยำจะใดบ่ฮู้เนาะ ลองไปจิบกั๋นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ฮ้อนขนาด พ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนแบบแสบอะ โอ้ย ตึงว่าฮ้อนแบบแสบเลยอะ ป๊ะ นั่งอยู่ซื่อๆ เหงื่อก็ไหลเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ลุยกั๋นเลยดีกว่าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นด้วยกั๋นนะครับ ต้มยำเนื้อ ต้มยำน้ำใส เส้นเล็ก รสชาติบ่ออกไปตางต้มยำเต้าใดนี่ พ่อแม่พี่น้อง แต่ได้ความกลมกล่อมของจิ้น พ่อแม่พี่น้อง จิ้นนัก กลมกล่อมขนาด ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> บ่ค่อยจะออกต้มยำเต้าใดเลยผมว่านะ หลังเมษา หลังสงกรานต์นี่ อู้ สุดยอดอะ โอ้ จิ้นหื้อนักขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ป๊อด น้ำซุปน้ำหยังก็กลมกล่อม ติดเอ็นนี่เหนียวอะละ ป้อแม่ปี้น้อง สุดๆ อะ หลังสงกรานต์นี่นะ โอ้ย ป้อแม่ปี้น้อง สุดยอดแต๊ เอา กู้ปี๋นี่ โอ้ย ฮ้อนอะ ฮ้อนๆ จะเอี้ย บ้านต้อมก็ไม้นัก มันจะออกเย็นๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ประตงประตู๋หลังบ้านนี่ต้องเอาตะแกรงไปปิดหมดแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง อุ้ย กั๋วงู ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าบ่ปิดนี่ โอ้โห หนีฮ้อนเข้ามาแบบนักขนาดนั้น ตึงงูเขียว ตึงงูกิ๋นป๋า ตึงงูสักหาก ป้อแม่ปี้น้อง หนีฮ้อน <coughs> เข้ามาในบ้านนักล้ำ ป้อแม่ปี้น้อง อุ้ย ตึงว่ามีพิษกับบ่มีพิษนี่ โอ้ย เข้ามาลืมล้ำ ต้องชอบเอ็นเยีย ป้อแม่ปี้น้อง เคี้ยวกึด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 ดี <laughs> สมาเลยป้อแม่ปี้น้อง เหนียวล้ำจี้นี่นะ แล้วฝนตกมาสักห่าเนี่ย โอ้ย ป้อแม่ปี้น้อง จะดีใจ๋ขนาดนะ นกฮ้องเต็ม ป้อแม่ปี้น้อง นกเอี้ยง นก เฮ้ย เอาละ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนื้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต้องเคยกิ๋นเป๋นครั้งแรกเหมือนกั๋น เปิ้นก็เยียะต้มยำคล้ายๆ กับใส่พริกเผาอะไรปะยังประมาณเนี้ยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ แต่รสชาติมันบ่ก่อยได้เต้าใดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ใส่จิ้นนักเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นจิ้นกิ๋นหยังนี่จะก๋ายเป๋นความกลมกล่อม ความนัวไปแตนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มันจิ้นนักแล้วก็น้ำซุปอะหยังมันก็หวานเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ สรุปแล้วก็ลำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมือนกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็เพิ่งเกยกิ๋นครั้งแรกเนี่ยเนาะ ต้มยำเนื้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนื้อ กู้เตื้อบ่เกยสั่งเลย เกยสั่งแต่หมูเนาะ ต้มยำหมูสับ ต้มยำ ยำเย็นตาโฟ ยำอะหยังหมู่นี้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ลำแบบแบบเนาะ มากับบรรยากาศ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ตึงว่า โอ้ย ตึงฮ้อนตึงอบอ้าวแต๊ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ มาลุ้นกั๋นว่าจะไปกิ๋นตะแด แล้วก็เป๋นเมนูอะหยังเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลา รอย่อยแหมสักกำก็จะอาบน้ำแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เสื้อเปียกหมดแล้วต๋อนนี้นะเนาะ ก็อากาศฮ้อนจี้ก็ดูแลสุขภาพกั๋นตวยเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อันตี้แพ้ยาก๋านตากดงตากแดดอะหยังก็ถ้ามันฮ้อนแต๊ๆ ก็พักก่อนเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จะใดก็เอาสุขภาพเฮามาก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพตวยเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต้อมซ่าฮักกั๋นกู้คนนะครับ ฮักทุกคนเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อนเน้อ ปะกั๋นคลิปหน้านะครับ ป้อแม่ปี้น้อง กราบสวัสดีครับ